สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาทำน้ำดอกอัญชัน รวมกับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต้านอนุมูลอิสระ ผิวสวยทำเป็นหวานเย็นนะคะ ไปรับชมกับเราเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อันนี้เป็นน้ำดอกอัญชันนะคะ เราใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยจ้า ส่วนอันนี้เป็นผลไม้แช่แข็งจ้า เดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นลูกๆเลยนะ ก็ไม่แพงจ้าที่นี่ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เหล่านี้เนี่ยช่วยต้านมะเร็งต้านอนุมูลอิสระนะคะ ไม่แพงด้วยจ้า เพราะว่าที่นี่ทำเองกินเองจ้า ก็จะใส่แก้วแบบนี้จ้า แล้วเดี๋ยวเราจะแช่ไว้เป็นเหมือน เป็นที่เรียกอะไรนะ แช่เย็นเป็น เป็นน้ำผลไม้แช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นน้ำอัญชันแช่แข็งปนกับน้ำผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ช่วงร้อนๆจะได้เอาออกมากินค่ะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะจ๊ะ ทำครั้งแรกจ้ะคิดเอง คิดเองทำเองเลยจ้ะ เปิดละมาชมพร้อมๆกันเลยจ้า โอ้โหเพื่อนๆดู ดูเลยจ้า โอ้โห น่ากินมากเลย เดี๋ยวเรา เราจะตักใส่ลงไปในแก้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นฮารอนเออราสเบอร์รี่จ้า ให้เห็นชัดๆก่อน มันจะไม่ค่อยชัดอะไฟกลางคืนด้วยนี่จ้ะ ก็จะใส่ลงไปในนี้นะเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ เชอร์รี่ <laughs> นี่จ้ะ แล้วก็มีตระกูลบลูเบอร์รี่ ลิงงอนด้วยนะคะ เราจะใส่ไปประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนใส่เสร็จแล้ว โอ้ยเห็นสตรอเบอรี่ลูกนี้ตกใจเลยลูกใหญ่มากเลยจ้ะ <laughs> ลูกใหญ่จ้ะ ลูกใหญ่มากๆเลยลูกนี้ สตรอเบอรี่ ดูสิ สตรอเบอรี่ลูกนี้แทบเต็มเต็มแก้วเลย <laughs> จะได้แบบนี้นะคะ เราจะทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ก็จะตักน้ำอัญชันจ้า นี่จะน้ำอัญชันนะคะ มาเลยจ้า แล้วเราก็ทำอย่างนี้จ้า เราจะไม่เอาเต็มมากจ้ะ เอาแบบประมาณนี้จ้ะ นี่จ้า เราก็จะเอาพลาสติกใส่พันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปแช่แข็งค่ะ เพราะว่าเราหาฝาไม่ได้จ้า แก้วที่มีฝา ที่นี่ค่อนข้างเราไม่รู้ว่ามีร้านตรงไหนบ้างจ้ะ ถ้าอยู่นอกเมืองแล้วหายากอยู่จ้า เดี๋ยวเอาไปแช่เลยจ้า ทำเยอะเลยจ้า กินคนเดียวเลยจ้า <laughs> แบบนี้ลุงฝรั่งก็ไม่กินนะ มีแต่เราเนี่ยแหละจะกิน ก็เดี๋ยวเราเอาไปแช่แค่นี้ก่อนนะคะ จ้า เราจะมาดูน้ำหวานเรานะ น้ำหวานของเรา นี่จ้าทุกคนอยู่นี่เลย นี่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  เอามาซิเอามาดูสินี่ นี่จ้าทุกคนมาดูเลยนะ มาดูผลงานจ้า นี่จ้า ก็จะ แข็งๆนะคะ ก็เวลาจะกินเราก็ออกมาวางให้เขานิ่มเป็นวุ้นหน่อยค่ะ ก็จะอร่อยมากๆเลยจ้า ทำครั้งแรกจ้า น้ำอัญชันใส่ ผลไม้ตระกูล ต้านอนุมูลอิสระ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ นี่จ้า เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มอีกนะคะ ก็ทำเก็บไว้กินช่วงฤดูร้อนที่จะมาถึงจ้า จะได้ไม่ต้องซื้อน้ำหวานเลยทีนี้ เราก็มีน้ำดอกอัญชันใส่ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่จ้า ดูสีด้านล่างเนี่ยก็เป็นสีอัญชัน ผลไม้ก็จะลอยขึ้นมาอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งจ้า เราก็ใส่ผลไม้เยอะอยู่จ้า ก็ มีสตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ แล้วก็มีลูกลิงงอน ลูกแดงๆนะคะ แล้วก็ ลูกเอ่อบลูเบอรี่นะคะ เชอร์รี่นะคะ มีครบเลยจ้า ทุกอย่างเลย มากินด้วยกันนะจ้า เราก็ได้แปดถ้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มที่เหลือนะคะ แล้วก็เก็บไว้กินช่วงฤดูร้อนจ้า ก็วิธีนำมากินก็ต้องให้เขาเป็นวุ้นนิดนึงอะจ้า ออกมาวางข้างนอกนะคะ ให้เขาเป็นวุ้นก็จะอร่อยมากๆเลยจ้า ก็เป็นน้ำดอกอัญชันใส่ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่จ้า คิดเองทำเอง ไม่เคยเห็นใครเขาทำมาทำเองจ้า <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้า แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า Thanks for watching. Bye bye.